รู้สึกเหมือนสายคลัตช์ใกล้จะขาดละ
ฮะ
สายคลัตช์ใกล้จะขาดละ ความรู้สึกมัน พอมันบีบสายคลัตช์ปุ๊บ มัน ค่อยๆฉีกทีละนิดทีละนิดทีละนิดอ่ะ แล้วอะไรขาดช่างมันไม่ต้องใช้
<laughs> ต้องเปลี่ยน
ก็ไม่ต้องใช้ไง ลงไปค่อยเปลี่ยน
แค่ทำมันได้เหรอ ล้มเหรอ
ล่มแต่ จัดเงี้ยว
แม่นบอแขนคือถลอก
โอ้ถลองแต่พาปลาหยาแล้ว จอดเงี้ยว
ไปไป เดี๋ยวดูแบตก่อน
ล้มแล้วอ่ะไม่รู้จะบอกยังไงดี
หืม
ล้มแล้วอ่ะ
ใคร
นี่
ล้มยังไง
ยกรถจะหมุน ยังยกเกินมาทับตัวเอง
โอ้
ไม่เป็นไร
ไม่เจ็บใช่ไหม
นะ
ไม่เจ็บใช่ไหม
มันไม่เจ็บยกรถหมุนเฉยๆ
อ่ะ
ถ้าเกียร์ว่างหาไม่ยากก็ใส่เกียร์หกก็ได้ครับ
เปิดไลน์ไปฝั่งขวาได้ไหม
ไปดิ
เป็นไงบ้างครับยังชิวๆมันเป็นอะไรไม่รู้หนามอะไรเต็มข้างทางเลยเกี่ยว
หนามสิ มีแต่ต้นหนามอยู่ข้างทางน่ะ
กิ่งไม้อะไรเป็นกิ่งแบบมีหนามอ่ะ
เออใช่ แล้วปักแล้วมันคันปวดด้วย
เอาเอ็ดดิตัวมันหัน จมครึ่งคันอ่ะรถผมอ่ะ
ไปยังไปรถกูเคยไปแล้ว
ใครนำนะใครนำนะ
น้ำลงน้องกี่ตรงไปยังลงไปรถกูเคยไปแล้วไปไปไป
เห็นรถไอ้หนุ่มเรือปั่นใส่รองเท้ากู
ดัก